สวัสดีครับ วันนี้มาดูอีกคลิปนึงครับ เป็นวิธีการเปลี่ยนเลขฐาน 2 เป็นฐาน 10 นะครับ จะทำได้ไงนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ สมมติตอนนี้เรามีเลขฐาน 2 นะ 1 1 0 0 1 นะครับ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นฐาน 10 นะทำได้ยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เขียน 2 ยกกำลัง n ให้ก่อนนะครับ ก็คือ 1 2 4 8 16 นะครับ หลังจากเราเปลี่ยนเราเขียนเลขเสร็จแล้วปั๊บนะครับทำไงนะขั้นต่อไป อะไรเป็น 1 นะครับ จับบวกกันท่องไว้เลยครับ อะไรเป็น 1 จับบวกกันนะครับ 16 8เห็นไหมครับ 16 8 1 นะครับ ก็คือ 16 8 แล้วก็ 1 นะครับ จับบวกกันหมดเลยนะครับ8บวก16 8 9 10 14บวก1เป็น15นะครับทด1นะครับ2เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 25 ฐาน 10 นะครับ มาดูตรงเครื่องคิดเลขนะครับ ตรวจสอบ ทบทวนคำตอบนะว่าถูกต้องไหมนะครับ binary นะครับ 1 1 0 0 1เห็นไหมครับ decimal ฐาน 10 เห็นไหมฮะเท่ากับ 25 นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้อง เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือหลักการง่ายๆสำคัญก็คือการใส่2กำลัง n ลงไปนะครับ อะไรเป็น 1 จับบวกกันนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับ ลองมาใช้ดูครับ ขอบคุณครับ